นาฬิกาของคุณจะมีมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าคุณเพิ่มอัญมณีเข้าไปเนี่ย นาฬิกาของคุณจะเป็นการเพิ่ม value เข้าไปด้วย มาเรียนรู้กันดีกว่าว่านาฬิกาของคุณถ้าจะเพิ่มอัญมณีเข้าไปเนี่ยคุณต้องรู้อะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ ในตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีบนตัวเรือนนาฬิกา Rolex เรามาเรียนรู้กันว่าในเชิงลึกเนี่ยเรื่องอัญมณีบนตัวเรือนของ Rolex เป็นคำถามมากมายนะครับที่มีคนถามต่างๆ เช่นเพชรโรงงานไหมเพชรสวิสหรือเปล่า เพชรเบลเยียมหรือเปล่า มีคำพูดพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์รายละเอียดเรื่องของการทำเพชรลงบนนาฬิกา Rolex บนข้อมือของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามีคำพูดว่าเพชรโรงงาน เพชรสวิสเพชร original เพชรเบลเยียม รวมถึงเพชร after พวกนี้มันเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกประเภทของการทำขอบ หรือการฝังอัญมณีลงบนนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงออกเป็นแบบนี้นะครับ เรื่องอัญมณีเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 หลักใหญ่ ๆ นะครับ เป็นอัญมณีที่ยุ่งกับเรื่องของเจวเวลรี่ เช่น แหวนสร้อยข้อมือกำไลต่างๆ ถือว่าเป็นอัญมณี เวลาเราพูดถึงเพชรนะครับ เราจะเรียกกันในเชิงของ cutting มากกว่า เช่น Belgium cut นะครับ Russian cut มีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนนาฬิกานะครับ เราจะเรียกว่าเพชรสวิสตัวแทนของเขาคือนาฬิกามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะถามเพชรสวิสคือฝังมาจากโรงงานของ Rolex หรือเปล่า หรือเรียกว่าเพชรโรงงานก็พูดได้นะครับ และมีประเภทหนึ่งคือเป็นเพชร after after เนี่ยคือทำตามหลังขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อมาใส่นาฬิกาเรือนที่มันไม่เคยมีเพชรอยู่อย่างนี้แบบนี้ นาฬิการุ่นนี้คือไซส์ 41 มิลนะครับ นาฬิกา standard ของเขาเนี่ยจะไม่เคยทำรุ่นนี้แล้วเป็นขอบเพชรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นนาฬิกาไซส์ 41 มิลเมื่อไหร่เนี่ยจะมีขอบอยู่แค่ 2 แบบนะครับ คือขอบฟุตสำหรับเรือนนี้นะฮะ และก็เป็นขอบเรียบ แต่ว่าถ้ามันปรากฏว่ามีขอบเพชรแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้คุณจะเดามันได้ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นการทำขอบลงบนนาฬิกาเนี่ยเราเห็นอยู่บนข้อมือคนเนี่ยเยอะนะฮะ แต่ว่าคุณจะต้องแยกแยะมันให้ได้ เพราะฉะนั้นการทำการแยกแยะว่าเพชร standard จาก Rolex เนี่ยมีวิธีการฝังอยู่แค่ประเภทเดียวนะครับ คือการฝังแบบจิกไข่ปลานะครับสำหรับเรือนนี้คือเป็น original จากโรงงาน Rolex นะครับวิธีการฝังแบบนี้นะฮะเรียกว่าเป็นการฝังแบบจิกไข่ปลาคือการขุดหลุมลงไปแล้วเพชรวางลงไปนะครับต่อจากนั้นเนี่ยจึงจะมีตัวล็อกเพชรเดี๋ยวผมจะ close up ให้ดูนะครับว่าความเป็น standard ของเขาเนี่ยมีมาตรฐานสูงแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นจะมีบุคคลหรือ2ประเภทที่จะต้องดูอันนี้ให้ได้ประเภทแรกคือคนที่ทำการค้านะครับบางครั้งเนี่ยคุณจะต้องซื้อนาฬิกาเรือนนี้แต่คุณจำเป็นต้องแยกให้ออกนะครับว่าอันเนี้ยออกมาจากโรงงานจริงหรือไม่ดูความเนี้ยบของเขาเนี่ยคุณจะรู้เลยนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการทำขอบแบบนี้เป็นแบบ after นะครับความเนี้ยบความเรียบร้อยเนี่ยจะสู้กับประเภทของโรงงานไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหลักวิธีการการจับเทคนิคของเขาคือให้ดูความเรียบร้อยนะครับดูความเรียบร้อยคือดูจากช่องไฟ ดูจากเม็ดไข่ปลาที่เขาหมุนหัวแล้วมันกลมแล้วมันเนียบนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคที่เราจะต้องดูกันนะครับส่วนบุคคลอีกประเภทหนึ่งคือคนที่ต้องการซื้อเพื่อใช้หรือเพื่อสวมใส่นั่นเองคุณรู้ไหมฮะว่าเพชรเนี่ยออกจากโรงงานจริงๆเนี่ย คุณจะต้องซื้อมาในราคาที่มีมูลค่าสูงตามราคามือหนึ่งด้วยเช่นกันผมเคยทำเปรียบเทียบราคาไว้ครับว่านาฬิกาเนี่ยเวลาออกจากโรงงานที่มันมีขอบเพิ่มขึ้นมาจากโรงงานเมื่อไหร่นะครับมูลค่าของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนี่แหละเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณซื้อนาฬิกาที่เป็นเพชรจากโรงงานนะครับราคาตั้งต้นของเขาเนี่ยจะมีมูลค่าที่สูงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดตั้งต้นเนี่ยเราจะต้องแบ่งแยกให้ได้ก่อนนะครับว่าเพชรโรงงานกับเพชร after เนี่ยมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันส่วนวิธีการฝังเนี่ยมีทั้งหมด3แบบที่ผมได้พูดไปแล้วคือแบบ standard แบบที่ Rolex ใช้วิธีการฝังคุณต้องจับให้ได้นะครับว่าเทคโนโลยีวิธีการของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรส่วนประเภทที่2นะครับคือแบบโบราณเรียกว่าหนามเตยก็ได้ครับหนามเตยเนี่ยเรามองจากด้านข้างเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนแบบจิกไข่ปลาแต่ว่ากรรมวิธีของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นการฝังแบบหนามเตยเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับจิกไข่ปลาหรือแบบ standard ของ Rolex แต่ว่ารายละเอียดของการทำเพชรเนี่ยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นการฝังแบบเพชรสอดนะครับหรือเรียกว่ารางรถไฟก็ได้นะครับการฝังแบบเพชรสอดเนี่ยให้รายละเอียดแบบนี้ครับมันทำให้เพชรเนี่ยชนกันเม็ดต่อเม็ดและเวลามองเนี่ยจะไม่มีโลหะเข้ามาขวางตัวมันเองเพราะฉะนั้นการฝังแบบเพชรสอดเนี่ยจะมีความนิยมมากเลยนะครับในการทำ after ลงบนนาฬิกาของเรานะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการใช้ขอบเพชรด้วยเทคโนโลยี3แบบที่ผมพูดเนี่ยแบบไหนกันแน่มันจะเหมาะกับนาฬิกาประเภทไหนให้แบ่งแยกออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่1คือเป็นแบบ standard แบบ standard คือฝังแบบจิกไข่ปลาและแบบหนามเตยอันนี้เหมาะกับนาฬิกาที่เป็นประเภทเพชรเบ้าเล็กนะครับเพชรเบ้าเล็กนั้นผมจะชี้ให้ดูนะครับว่าในเบ้าของเขาเนี่ยจะมีหนามเกาะเพชร บนหน้าปัดของเขานะครับ มันจะทำให้ดีไซน์ของเขาเนี่ยสอดคล้องกับประเภทของเพชรจิกไข่ปลาและเพชรหนามเตยนะครับ แต่มันมีอีกประเภทหนึ่งครับ คือเป็นหน้าปัดแบบรุ่นใหม่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นเพชรเบ้าใหญ่จะเหมาะกับ ขอบประเภทเพชรสอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์ของเขาเนี่ยจำเป็นต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแบรนด์ของ Rolex ไม่มีการทำเพชรแบบเพชรสอดเข้ามาเป็นแบบ standard จากโรงงานนะครับ เราจึงจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแยกประเภทของขอบได้นะครับ คุณจะรู้ทันทีว่านาฬิกาเรือนเนี่ย มันเป็นแบบ standard จากโรงงานหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูนะครับ มันมีอยู่ประเภทเดียวเท่านั้นนะครับ ที่คุณจะต้องไปส่องดูอีกครั้งหนึ่งว่านาฬิกาเรือนนี้เป็น standard จากโรงงานหรือเปล่า และอีก 2 ประเภทนั้นถ้าคุณเห็นคุณจะรู้ได้ทันทีมันคือขอบเพชรแบบ after นะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียของการใช้ขอบมันมาจากการที่เราเลือกดีไซน์ขอบเนี่ยให้เข้ากับหน้าปัดของเรา อันนั้นเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนอันดับที่ 2 คือการเลือกความคงทนนะครับ การที่เราเลือกขอบเพชรที่คงทนมากที่สุดนั้น คือประเภทของขอบสอดหรือรางรถไฟอันนี้ ส่วนอีก 2 ประเภทนั้นมันเป็นเรื่องของความคลาสสิกนะครับ เพราะฉะนั้นการ match หน้าปัดให้เข้ากับขอบเนี่ยเป็นเรื่องของดีไซน์และก็ความคงทน แต่ว่ามันมีรายละเอียดของวัสดุอีกประเภทหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือว่าขอบชิ้นหนึ่งเราต้องรู้ให้ได้ว่าอันเนี้ยใช้ทองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทองของ Rolex เนี่ยเราใช้ทั้งหมด 18K 18K ก็คือ 75% นะครับ โค้ดของเขาคือ 750 แต่คุณรู้ไหมครับว่าขอบในท้องตลาดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ถึง 18K เพราะฉะนั้นขอบเนี่ยจะมีราคามีค่าความแตกต่างที่ราคาด้วยประมาณหนึ่งนะครับ รวมถึงความใสของเพชรด้วยนะครับ เพชรที่ดีที่สุดคือเพชรคัดคำว่าเพชรคัด หมายความว่าเพชรที่อยู่ในขอบอันนี้นะครับ ไม่ต้องถึงกับเพชรน้ำร้อยก็ได้ เพราะว่านาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของเราเนี่ยความหมายของนาฬิกาคือว่านาฬิกาเป็นของที่ใช้งาน และนาฬิกาเป็นของใช้งานที่เป็นเครื่องประดับได้ เพราะฉะนั้นนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นตัวนำมากกว่าเพชรเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นเพชรที่เหมาะสมในการทำขอบนาฬิกา Rolex เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณน้ำ 95 96 97 ขึ้นไปอันเนี้ยเพียงพอแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเวลาเรามองนาฬิกาเรือนหนึ่งแล้วมีเพชรเราจะเห็นความขาวของเขาสำคัญที่สุดคือเพชรที่นำมาทำขอบเนี่ยจะต้องเป็นเพชรที่คัดเกรดนะครับ คัดคือทุกเม็ดเนี่ยเป็นเหลี่ยมเดียวกันและมีน้ำเบอร์เดียวกันนะครับ มีความใสที่เท่ากัน อันเนี้ยจะทำให้นาฬิกาของคุณเนี่ยสวยขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเพชรอยู่บนนาฬิกาของเราเนี่ยเราต้องรู้ทั้งหมด 3 องค์ประกอบนะครับ คือ ดีไซน์นะครับ 2 ความคงทน 3 คือวัสดุหรือ material ที่นำมาใช้บนขอบมาประกอบอยู่บนนาฬิกาของเรา อันนี้นะครับเป็นรายละเอียดของวิธีการดูขอบเพชรและเป็นการเรียนรู้นะครับ ถ้าคุณจะมีนาฬิกาเรือนหนึ่ง ถ้าคุณจะใส่เพชรลงไปบนนาฬิกาของคุณเนี่ย คุณก็เลือกสรรได้ตามที่ใจคุณเนี่ยต้องการนะครับ นาฬิกาบางรุ่นมันไม่เคยมีออกมาจากโรงงานนะครับ แต่ว่าคุณจะเติมแต่งแต้มมันไปเนี่ย คุณจะต้องรู้ด้วยนะครับว่าคุณเลือกอะไรเข้ามาใส่อยู่บนนาฬิกาที่คุณรัก แล้วพบกันนะครับสำหรับการเรียนรู้การแยกแยะเกี่ยวกับรายละเอียดวัสดุต่างๆ ในโลกของการใช้นาฬิกาผม Lek Mano